ขอสวัสดีทุกท่านครับ นี่คือวัดพระธาตุ Chaehang ครับ This is พระธาตุ Chaehang pagoda ครับ at Nan Province, Thailand. นี่ครับ องค์พระธาตุ Chaehang พระธาตุ Chaehang Okay. So this is the details of uh, พระธาตุ Chaehang, the history of uh, พระธาตุ Chaehang พระธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งครับ ชื่อเต็ม ตามตำนานพระเจ้าเลียบโลกเมื่อครั้งสมัยพระพุทธกาล สมเด็จพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุข้อพระหัตถ์ซ้ายครับ และเศษสรีรังคารธาตุมาประดิษฐานไว้บนดอยภูเพียง เพื่อให้มนุษย์และเทวดาได้สักการะบูชาตราบเท่า ห้าพัน พระวัสสา และตามประวัติเท่าที่สืบค้นหาหลักฐานได้ ฉะนั้นวัดพระธาตุ Chaehang นี้จะสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ในสมัยพญาการเมืองครับ ก็ลักษณะเด่นก็คือที่พระธาตุนี้ครับเป็นพระธาตุประจำปีเถาะก็คือปีกระต่าย ให้เกิดปีกระต่ายควรจะมาสักการะวัดพระธาตุที่นี่ครับ ก็เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ The Holy Relic dating back of the to the kingdom of Sukhothai. The legend has it that เจ้าพระยาการเมือง the dominant power in the Nan Valley at that time, received this holy relic as a gift from พระยาลิไท who ruled the Sukhothai kingdom. This temple, the famous one in Nan Province, Thailand ครับ เราจะเข้าไปดูข้างในกันครับ